เอาละวันนี้เราอยู่ในแบบของ ยู พี จี Battleground นะผมนะ ซึ่งแบบเนี้ยบอกแล้วเป็นแนว Battleground นะผมอีกหนึ่งแบบนะ ที่ตอนเนี้ยมันจะเป็นรวมอนิเมะทุกๆตัวนะครับผมรวมในแบบนี้นะผมซึ่งตอนเนี้ยเปิดให้เล่นฟรีอยู่หนึ่งตัวนะ ก็คือเจ้าตัวของ Gon นะผมก็ตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงอ่ะที่ตอนนี้เปิดให้เป็น Early Access นะครับผมก็คือเจ้าตัวของ nanami นะผมซึ่งอยู่ในเรื่องของจูจูสึไคเซ็นนะครับผมนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux มั้งถ้าตอนนี้มันเปิดให้แบบเป็น Early Access อยู่นะ แต่ยังไงในอนาคตมันก็จะเปิดให้เล่นฟรีนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาดูเจ้าตัวของการกันดีกว่าไอ้น้อง ก่อนที่เราจะไปดูตามหาไอ้คนคนหนึ่งก่อนไอ้คนนี้แม่งหน้าตาแบบหน้าตามีผมสีชมพูใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำอ่ะแล้วก็หางสีชมพูด้วย
โอ้ ย
<laughs> อ้าวแล้วกูเจอคนรู้จัก อืมว่าไงครับไอ้น้องหืมหน้าตาเราคุ้นๆนั่นน่ะ อืมหน้าตามันคุ้นดีนะเราน่ะทักทายก่อนนะน้อง อืมเราได้แล้วด้วย โอเค
แล้วไปรังแกน้องเขาทำไมเฮ้ยน้องเขาทำอะไรให้เฮ้ยแล้วมันทำไมทำไมบอกกูทีแล้ว
เออแล้วมึงจะทำไมแล้ว แล้วมึงแล้วมึงทำไมแล้วกูทำอะไรมึงหรือยังกูทำอะไรมึงหรือยัง
อ่าอืมอ่าอืมอืม
อ้าวโหแล้วกูทำอะไรมึงยังโอ้โหไอ้บ้า
อืม
combo
อืม
โอเคไอ้อะไร
อืม เฮ้ยไอ้เกมนี้หมุนเร็วเกิน
เดี๋ยวกูสวนแล้วเดี๋ยวกูสวนเดี๋ยวกูสวนเดี๋ยวกูสวน อืม
อืมนี่ส่วนละน้องเฮ้ยนี่ส่วนละน้อง
อืมสวนพึ่ง สวนผลไม้ อืมอืมเอ้า หลบหลบ เอาแล้วบอกว่ารักแกน้องเออแล้วรักแกน้องทำไม
อะไรอะไรหลอกล่อหลอกล่อ
แล้วไปรังแกน้องมันทำไมอืมอีฮิ
ชื่อกู
อ้อมหลัง อืมโอเค อย่าไปตาย อย่าไปตายอืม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 มือเราตายอืม
อุ้ย ชิบหายละ เย
อังอัง้อังอัง
ย
เฮ้ย กูลืม กูตายโอ้
อ่า
โห เอ
อื
อ
ม
ก็จะตัวของ Gon นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้มันมีทั้งหมดสี่ skill นะผมบอกแล้วว่าตอนนี้ skill Gon แบบเติมให้เล่นฟรีนี่คือครบแล้วนะเออเนี่ยดูเด็ครบปะเนี่ยอันเนี้ย
อยู่แม่งครบเลย
แล้วก็โดนกูแบบครบๆไอ้น้อง
ฟิวเหมือนการโล่อยู่นะตัวนี้เนี่ย
เฮ้ยโกคูมา
ชอบมากเลย
อืมโกคูมาไอ้น้อง
อุ้ย แม
อืม่ อังอังเอาคืนไงฝันดีครับสุดหล่อ เนี่ยตัว Gon วิธี combo สามารถดูได้ที่ short นะผมบอกเลยว่าผมทำไปแล้วนะแต่พอกูได้เล่นปั๊บเนี่ยไอ้ดูมาโดนกูไง
อะไรอะไรอะไรอืมอ่าอืมอืม
โอเค แล้วทำไมแล้วทำไมหรือเปล่าเนี่ยวิธี
อืม เย้ย
combo นะผม skill สี่ปั๊บหลีแล้วก็สามต่อ
โอ้ยไม่ทันเฮีย
แล้วก็พุ่งไป อืมอืม skill หนึ่งอืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม
โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ยอมแล้วพี่พี่
เออเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยโอ
เลยได้เวลาอะไรนาง
เค มาตีเจอกันครับไอ้น้อง
อันติเล ย
มึงโกรธเหรอตอนนี้เป็นลากโกรธเหรอ
มึงจะหนีไปไหนเฮ้ยมานี่กูก่อนมึงอ่ะ
อืม โอเค
ได้เลยพี่มานี่ เล
ยังไม่ตายเว้ยแล้วกูหลบ
ย เนื้อโคตรเท่แล้วหลบจริงพี่
โอ้ย
อืม
แล้วกูขอญาต แล้วมึงจะไปไหน อืมแล้วคิดว่ามีคนเดียวหรือ ulti ของกอก็มีสี่ skill เหมือนกันนะผมผมบอกให้เลย
เหี้ย
สี่ skill นี่กูจะ skill สี่เลยลาก่อนครับสลา
ไม่
เรียบร้อยเป็นไอหมากระดูกดำเฮ้ย
แล้วทำน้องเขาทำไมเฮ้ยเออเออ อุ้ย โชคดีไปด้วย
แล้วมึงอะ โอ้โห ไม่ทำน้องก็ทักทายหน่อยเจอกันไกลกูหน่อยน้อง
เฮ้ย อะไรอะไร
มีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาบอกโหดกู
อะไร combo อะไร combo สุดโหดอะไรมึงมึงโดนกูเนี่ย combo สุดโหดเหรออืมใช่แล้ว combo สุดโหดนะน้อง
เหี้ยเดี๋ยวไม่ทัน
combo สุดโหดจริง อืมอืมอืม
เฮ้ย
combo สุดโหดวิ
เหี้ยไอ้บ้าเกม
อืม combo สุดโหดไอ้นางต่อไปก็ไอ้โกคูนี่มึงจะทำไมหรือเปล่าหืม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  อืม นี่โดนกูดิไอ้โกคู
เออตอนนี้ไม่เห็นกุ้งแห้งแล้วเวลาใช้ skill เสร็จอะแม่งปกติมันต้องเป็นกุ้งแห้งดีวะ
ว่าแต่ฟอกุ้งแห้งไอ้สตาร์ทที่น้ำเป็ดไปเออฝันดีครับน้อง
เออแล้วไปทำน้องเขาทำไมเฮ้ย
เออจริงมั้งอืมอัง
แม่ ง
อืมต่อไอ้น้องขอบคุณที่ส่งมาให้
เย้ ก็ได้ดีเหี้ย
เออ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 ไอ้ เจงกับพี่พลังคาเมคาเมฮากูกูเร็วกว่าไอ้น้อง
เอ้
อุ้ยเอาจับผิดไม่เป็นไร
ย
เออได้เวลาสั่งเสียอ้าว
เออทำเสียอะไรเฮ้ย
สั่งเสียมึงนี่ไง
เย
อืมอัง อังอังอัง มีอะไรหรือเปล่าน้อง เดี๋ยวพี่จัดให้ดูมาเลยสอง
เอาลาแล้วน้อง
skill อืม
เรือเรือหางยาวพี่
อืมทำไมครับ
จำเอากูไปละอืม
จะจำเอาไม่ได้แล้วน้องชาย
เย้
อืม
พี่โอ้ยพี่
ไป สวัสดีครับน้อง เดี๋ยวกูเจอคนรู้จักอืม มีอะไรหรือเปล่า เออนี่ดูคนรู้จักกูโทจิแล้วยังไงมึงคิดว่าอยู่ในจุดสุดเสร็จแล้วมึงตึงเหรอฮะ กูเนี่ยกอดไอ้น้องไม่เกี่ยมเอาละได้เวลาที่กูรอคอยแล้ว <laughs> อาจารย์ nanami กูพร้อมที่จะซื้อเลยไอ้น้องราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ทำแบบดีอย่างนี้แล้วก็ ซื้อเลยอื
เฮีย
ม เชียอย่างเท่ว่ะอาจารย์ nanami <laughs> ก็อาจารย์ nanami นะผมตอนนี้มีทั้งหมดสี่ skill นะครับผมบอกเลยว่าเท่มากนะผม skill แรกเหมือนจะเป็นการงัดนะผมแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ย
Yes, sir.
แต่การงัดแบบเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถงัดตอนนอนได้ว่ะมันเอาไว้งัดแบบงัดงัดตอนที่มันยืนเฉยๆอันเนี้ยพอจะได้อยู่นะครับผมนะส่วน skill ที่สองมันจะเป็นการแบบว่าปาดนะครับผมแบบใช้ skill อย่างเงี้ยอืมถ้าโดนศัตรูมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปหานะครับผมเออบอกเลยว่าอย่างเท่ skill สองก็คือเราอ่ะสามารถใช้ skill สองได้เลยนะเว้ยแบบอย่างเงี้ย ชึบพอสองไปแล้วก็สามเพื่อจะงัดขึ้นมานะผมอย่างงี้เออพอมันกิ้งอ่ะแล้วก็ตีไปเลยนะผมปึ๊บ ชึบแล้วก็ skill สี่ตามด้วย skill หนึ่ง มันจะลุกมาพอดีมันจะงัดขึ้นเห็นปะแล้วก็พุ่งเข้าไปตีเอออารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับผมนะ เจ้าตัวของ nanami เนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างที่จะยากกว่า Gon นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันเล่นยากแต่ผมก็รับประกันได้เลยว่าแม่งเท่จริงนะครับผมอุ้ย nanami ulti สวัสดีครับน้อง <laughs> โอ้ หมดเลยว่ะ อ้าวโอเคได้อยากเล่นเดี๋ยวจัดให้ อุ้ยอุ้ยใจเย็นน้อง ยัง แล้วก่อนแล้วไงหืมคิดว่าตึงเหรอเดี๋ยวพี่จัดให้น้องวับงัดขึ้นอืมอุ้ยมันกัน กันพอดีแล้วยังไงโอเค อย่าไปตายฮึบหลอกได้ยาว skill สามมันขึ้นอืมอุ้ย ชี้ผ่านไปโดนเกือบโดนเกือบโดนจับขึ้นอืมอืมอืมแล้วยังไงต่อฟับ อืมเดี๋ยวพึ่งลุก งัดขึ้นอืมงัดขึ้นตรงนี้พุ่งไปโอ้โหเมื่อกี้เราไปหน่อย ถ้าได้เร็วกว่าเอ้ยถ้าช้ากว่านี้อาจจะได้แบบจบได้เลยนะคือสอง finisher อังอังอัง โคตรเท่ skill สอง finisher นี่มันเท่จริงๆเลยว่ะ finisher แม่งมี skill แบบทุก skill เลยนะเว้ยแบบเนี้ยแม่งโคตรดีจริง ส่วน skill ที่สี่เหมือนจะเป็นการแบบว่าระเบิดปะตอนแบบ finisher อะ อยากต่อน้องโอเคถ้ามันอุ้ยโทษเพื่อน โอ้ยมันบ้า combo กูแล้วชิบหายแล้วกูไม่เด็ด โอ้โอ้พี่ยัง อุ้ยโอ้โหมันไอ้นี่พอดีมันไปจับตัวไอ้นี่อ่ะเขาเรียกว่า dummy ปะเกือบได้แล้วกูอืมอืมอืมไม่เป็นไรอืมอืม skill สี่ นัดด้วย skill หนึ่งโหมันไกลไปหน่อยวะ แต่กับพี่โอ้เขาคุยกันดีกว่าน้อง ขอโทษครับพี่อืมอืมมึงแดไปแล้วอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้จับได้น้ำมันเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยโอ้โหโอ้โหก็ระแวงหลัง มานี่ฮึบฮึบ skill สี่ปิด ลาก่อนครับน้อง อืมมันมันมันไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่มันระเบิดเท่จริงกับตอนแบบ finisher skill สี่อะ รู้ไหมครับน้องกูมีอะไรล่ะกูมีสิ่งนี้ที่กูใช้ก็ได้ <laughs> กูมาแล้วตีนะเลยพี่โอ้โห เฮ้ยสวย จับได้เลยเนี่ยฮึบ finisher skill สี่ของ nanami ulti เดี๋ยวที่เขาใช้เมื่อกี้ สวัสดีครับน้อง อืมเอ็กนักเหรอดึงจัดให้อืมตะกูโจสตาร์ฝันดีครับน้องตามสีดำโอ้ ส่วนใน skill ที่สองอะมันสามารถใช้เหมือนกันนะเว้ย skill สองมันจะเป็นแบบนั้น อืม เชี่ยโอ้โหแล้วส่วน skill หนึ่ง ปั๊บเนี่ยมันมีโอกาสติด Black Flash ด้วยนะ skill หนึ่งเมื่อกี้ที่ผมใช้อ่ะเออถ้าเมื่อกี้ใช้แล้วมันติด Black Flash คือทีเดียวตายเลยนะเว้ยซึ่งแม่งแรงมากจริง มาก็ได้ทางนั้นอ่ะระหว่างมัน finisher อยู่กูก็ตีดิ มึงมาดิดิ มาดิกูไปอีกรอบหนึ่งมึงจะทำไม อืม คิดว่าเจ๋งแจ๋วนักใช่ไหมกูก็ finisher อีกรอบหนึ่งมันจะยากตรงไหนวะเฮ้ยไอ้น้อง สวัสดีครับสุดหล่อเอ้า ไม่มาเกิดอืมแล้วก็ skill หนึ่งไป สวัสดีครับไอ้นาง